ดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึง mod ที่ชื่อว่า Pibby Corrupt ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากช่อง Adult Swim ชื่อคลิป Come and Learn with Pibby เป็นแอนิเมชันสั้นๆ คลิปเดียวจบที่เล่าการผจญภัยของ Pibby ถึงการต่อสู้กับคลื่น glitch สีดำที่เปลี่ยนตัวการ์ตูนจากค่าย Cartoon Network ให้กลายเป็นซอมบี้สาย glitch เต็มไปด้วยความหลอนและแง่คิดหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของวงการการ์ตูนสู่ยุคสมัยใหม่ การเรียนรู้ที่ไม่จำกัดในวัยเด็กเท่านั้น ผู้ใหญ่เองก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน หรือว่านี่จะเป็นการเปิดม่านยุคสมัยใหม่แอนิเมชันสาย dark ปะ มาเข้าเรื่อง mod กันดีกว่า Mod Pibby Corrupt นำแอนิเมชัน Pibby มาเล่นใน Friday Night Funkin' ยังไงบ้าง ผมขอแบ่งเป็นจุดเด่นและจุดที่เสียดาย Mod นี้นำโดย สอง คนหลักๆ คือ Night Wind และ Day Bloom จุดเด่นสิ่งที่ผู้เล่นพูดกันมากที่สุด และเป็นหัวใจของ mod นี้เลยก็ว่าได้ นั่นคือด่านห้องเรียนบอยเฟรนและ pibby ต้องมาสู้กับฟินและเจคในร่าง glitch ที่ปุ่มกดช่วงหนึ่งจะมีปุ่มกดสีเหลือง ถ้ากดพลาดแล้วก็ไปเกิดใหม่แบบไม่ต้องพึ่งรถบรรทุก เสียงเอฟเฟกต์ดาบนี่ดังทะลุหูมากๆเลย ด่านห้องเรียนจำลองได้อารมณ์เหมือนในแอนิเมชันเป๊ะๆ ยังไม่พอบอยเฟรนและ pibby ยังต้องสู้กับตัวละครในจักรวาลอื่น ด้วยที่ถูก glitch สีดำกลืนกิน จะเอาชนะไปได้หรือไม่มีแต่คีย์บอร์ดของคุณเท่านั้นที่จะช่วยโลกใบนี้ไว้ ต่อไปจะมาพูดถึงจุดที่น่าเสียดายกันบ้าง แม้ว่า mod Pibby Corrupt จะเป็นการที่ให้ผู้เล่นได้เจอกับตัวละครต่างๆ ในร่าง glitch แต่ตัวละคร mod นี้แทบไม่มีบทพูด เนื้อเรื่องหรือ cutscene ที่จะมาเล่าความเกี่ยวข้องระหว่างบอยเฟรนและ pibby แม้กระทั่งตัว pibby เองก็ไม่ได้มีท่าทาง หรือลูกเล่นพิเศษใดๆ มีเพียงแค่ผ้าพันตา และยืนเฉยๆเท่านั้น ยังไม่พอ ยังขาดตัวละครที่เป็นหนึ่งในตัวละครหลักของเรื่อง pibby นั่นก็คือบันบัน กระต่ายสีขาวแสนน่ารัก ถ้าพูดถึง Friday Night Funkin' ก็ต้องนึกถึง Boyfriend และ Girlfriend ใช่ไหม แต่ถ้าพูดถึง pibby ก็ต้องนึกถึงบันบันเช่นเดียวกัน Mod Pibby Corruption ไม่มีการพูดอะไรเลยเกี่ยวกับตัวละคร pibby เป็นพิเศษ หรือให้ pibby มีลักษณะแบบ corrupt แต่อย่างใด เช่นให้ pibby มีบทช่วยในบอยเฟรนในการต่อสู้กับตัวละครร่าง glitch หรือ pibby สาย dark ก็ไม่มี เหมือนเป็นตัวละครตัวประกอบยืนอยู่ข้างหลังบอยเฟรนเฉยๆ มีหรือไม่มีแทบจะไม่ต่างกัน หากใช้เวลาพัฒนาคุณภาพของ mod นี้อีกสักหน่อย ผมเชื่อว่าผู้คนต้องพูดถึงในระดับโลก ไม่แพ้ mod กาเซโลหรือว่า mod ทริกกี้เลย ก็จบกันไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้จัดก็ต้องรีบจัดกันสักหน่อย ส่วนใครที่รอ Sonic อี เอ็กซ์ อี สองจุดห้า แล้วก็ก็ต้องรอกันต่อไป มาทายกันว่าจะมากับวันไหน หรือไม่ทีเป็นเวอร์ชันสาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย